สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนบ่ายๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็ order เนาะ ต้นไม้ มงคลมาอีก จะเป็นต้นไม้อะไรเนาะที่จำได้นี่ คือคุณตาวิถีไทย อ่า order ต้นเสน่ห์จันทร์เขียวโอ้คือเบาแท้ท่านผู้ชมเออ หนึ่งชุดมันมีอยู่สิบต้นเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะว่ามันสีแม่น แม่นไอ ตามที่คุณตาวิถีไทย order หรือเปล่าเนาะอืม มาลุ้นมาลุ้นเสน่ห์จันทร์เขียวนี่ คือเป็นต้นเสน่ห์จันทร์ที่มีคนกำลังนิยมชมชอบคนกำลังฮิตว่าง่ายๆไป อ่าคนกำลังนิยม อ่าเวลาที่เอาไปปลูกไว้นี่มันก็สิเป็นต้นไม้ที่เสริมเสน่ห์ เสริมสง่าราศีว่าง่ายๆไปอืมอ่าทิโท คุณตาวิถีไทย เดี๋ยวนี้ order ต้นไม้หรือเพิ่นบอกเออ order แหละเนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็น เออเฮาต้องไปเอาต้นไม้ที่เขาเขาเพาะพันธุ์ขายไว้หลายๆ ไว้หลายๆอืม แล้วเฮาก็เอามาปลูกเอามาปลูกไว้เนาะเอามาปลูกไว้ให้มัน ให้มันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆว่าง่ายๆไปอ่า เสน่ห์จันทร์เขียวนี่ก็มีอยู่หลายแบบหลายชนิด มีทั้งเสน่ห์จันทร์เขียว อ่า ป่าเพิ่นว่ามีเสน่ห์จันทร์เขียวป่ามีเสน่ห์จันทร์เขียวแบบ อ่าโบราณนะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งท่านผู้ชมว่า มันแม่นมันแม่นดังที่ดังที่เรา order ไว้หรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเถิบออกมาจักหน่อย อึ๊บ เสน่ห์จันทร์เขียว เป็นต้นไม้ที่คนกำลังนิยมอืม เขาบอกว่าหนึ่งชุด มีอยู่สิบต้น อืมเห็นบอก จันเขียวป่าท่านผู้ชมเออสวยงามอืม มาเบิ่งมาเบิ่งท่านผู้ชมอืม แต่ว่าคุณตาวิถีไทยเวลารีวิวเนาะ รีวิวต้นเสน่ห์จันทร์อะไรนี่เขาบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่มี อ่าเป็นมงคลบอกว่าสิเป็นเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันโกเมนเสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันเขียว หรือเสน่ห์จันดำอืม ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์ ปลูกไว้ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมปลูกไว้เป็นมงคลแก่ตัวเองว่าเออ เป็นมงคลแก่เจ้าของบ้านแก่เจ้าของเรือนแต่ทีนี้นะ อ่าแต่ทีนี้เวลาที่อ่า คนเขาปลูกเนาะเขาก็บอกว่าต้องมี คาถงคาถาได้เออต้องมีคาถงคาถา นี่นี่นี่เขาก็ซุ่มน้ำมาเนาะตัดเอาหากซุ่มน้ำมาท่านผู้ชม โอ้ได้การได้การท่านผู้ชมได้การได้การ อ่าบอกว่า นี่หนึ่งชุดมีอยู่สิบต้นอาจสิหลายกว่าสิบต้นอยู่ดอกคุณตาเบิ่งนี่ นะ อ่า สิหลายกว่าสิบต้นอยู่ดอกที่จริง โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ เดี๋ยวเขาต้องรีบเอาไปปลูกเพราะว่าใบมันสิเริ่มเหลืองแล้วนะเริ่มเหลือง อืม เริ่มเหลืองแล้ว หน่อมันก็ปลูกได้อยู่บ่ท่านผู้ชม เอา มือนี้เสน่ห์จันเขียวคุณตาโอ้คุณนะป้ามันอยู่จน อันนั้นแหละโตเน่าก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ แปดบ่ฮอดสิบต้นท่านผู้ชมเอ้ยเออแสดงว่าเขาเอาเอา เอาแนวที่มันบ่อยากขักไม้เฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะเออบ่อยากขักปานใดว่าง่ายๆไป อ่าบ่อยากขักปานใดอืมก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ก็ถือว่าถือว่าเอา เป็นประสบการณ์เนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นประสบการณ์เอา เอาไว้วันนี้ ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยกะให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อมื้อนี้เสน่ห์จันเขียวครับท่านผู้ชม